มาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะมาต่ออันน่ะ อ่า จากมาตาแจกเครื่องแจกของพี่น้องเอ้ยในงานจูดบั้งไฟนะพี่น้องเนาะ ก็กราบสบายดีและสวัสดีเบิดสุขุสุคนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็ อ่ามาต่อเฮือนอาจารย์ลาวเฮานี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าหรือว่าอาจารย์น้อยแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็
จะแกล้งมันในที่ดอก
มากินข้าวกินน้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบัดนี้ อ่านี่ทาง อาจารย์เพิ่นย่อข้าวปุ้นมาให้กินพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าสบายดีเด้อเบิดทุกคู่ทุกคนเด้อ
โอ้ยสบายดี
อื มโอ้ น้องลาน้องถ้วยน้องดาวพี่น้องเอ้ย ไอ้แก้วก็มามื้อนี้ เหมาะเจาะเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ อ่า
อ่ะอาจารย์ครับประกอบพี่น้ำน้ำปลาเตียงเมื่อกี้แกล้งมาบุญนะเห็นแล้วชีนั่งนี่ข่อยจะยิบเอาไปแล้วข่อยแบบ
เจอ ฮะ ฮะ
อยากจะแกล้งเพิ่น
เออบ่ได้แกล้งได้เอาไปดีนะ
อ๋อกินกินขั้นกินนี้
อ่า
ขั้นกินนี่ไม่ได้ทันนะนี่นะ
โดยสบายดีสบายดีเด้พี่น้องนี่
ข่อยนี่บ่โอ้ข่อย
โดยสบายดีแล้วบ่
โดยชองเทือนี่นะบัดนี้
ช่วงเทื่ออะไร
โดยสบายดี
แสดงว่าคอยลืมเองเห็นเนาะ
โอ้สบายดีเด้อเนาะ
อ่าครบเบิดพี่น้องเลย อ่า
พี่น้องเฮ้ย
ไข่ลูก
ไทยหรือว่าไข่โตเนาะภาษาไทยเนาะ
อ่าไข่ตัว
ไข่ตัว
โดย อืม
ใช่ปะบุญน่ะกิน
แซ่บได้นี่ห้ามเขาปุ่นแล้ว
แซ่บ
ออกเหรอ
บุญใหญ่งานบุญใหญ่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้
แม่นแม่นบุญใหญ่บุญใหญ่
แม่นี่
มาได้มาได้พี่น้อง
อาจารย์สบายดีอาจารย์
โดยสบายดีมันจะหัวมันมุนอยู่พี่น้องเอ้ยจักเอาอันนั้นนี่มาให้หมู่กิน
อื ม อาจารย์ก็ปกติอาจารย์ได้พี่น้องเลย
เมื่อยได้ข่อยครับเพื่อนข่อยไปซี่น่ะ
มื้อนี้
อ่า
มื้อนี้อาจารย์ให้ลูกศิษย์กินมาดิ
ลูกศิษย์หลายเกินประมาณเช้าสามสิบคนนี่เลยลูกศิษย์
วัวเลย
กล้วยห้าสิบป่ะ
พุ่นแล้ว
ครึ่งร้อย ว้าพี่น้องเอ้ย
บอกเพิ่นเอาจนเกลี้ยงพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
เนาะ มีอย่างกับคนมาเห็นเบิดเริ่มมันนี่เด้อ บืนเนี่ยบ่ได้มาได้
แต่ว่าล้างถ้วยให้เพิ่นก่อนยังเมื่อ
แม่นแม่น อ่ามาพี่พี่น้องเอ้ย อืมเอามายกมาชิ้นนี้ชิ้นนี้ก็ได้ละอ่ามานี่หมู่หลายคนกินเออยับเข้ามาบัดนี้เออมามาใส่ผ้ากระตุก
กินกับปุ่นเนาะ
ฮะ
แป๊บหนึ่งเด้อเอาดี
โดยโดยโดยอาจารย์ผมไปยัง
เอานะ
อยู่ใช้กระปุ่นเดี๋ยวให้คอยเมียคอยไปเต้งให้ก็ได้
อยู่เทิงอยู่เทิง
อ๋อ
จะคนนี่น่ะ
ใครยังเจ้าเจ้าเอาบ่
อิ่มแล้วบ่ไหวแล้วข่อย
ยังคอยกับลุงเฮิมมาบ่ลุงเฮิม
เอาข้าวปุ้นบ่
เอ็น
เอาอยู่เอาอยู่เจ้า
สองสองอ่า
เวียนเวียนอยู่นี่บ่ได้เป็นเวียนอย่างใด
อืม
เวียนหาหมองเขา
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ว่าจัน
มันบ่มีหมองนั่งเลย
ว่า ว่าจันเห็นยางลงไปลงมา
เลือ
ช่วย
เลือเลืออยู่พี่น้องเอ้ยบ่มีหมองนั่ง
เอา
เออขออนุญาตเด้ออาจารย์เด้อ
ลุงซื้อนี่มาพี่น้องเอ้ย
คือว่าซิ่งคือว่าหยังแท้
โอ้ยมื้อนี้เชื่อข่อยนะ
ชมชมกลับมาเฮงบังไฟอีหลี
เขาบายเขาบายเพื่อนได้พี่น้อง
มาพี่น้องเนาะอันนั้นปลาหมึกปลาหมึกพี่น้องเอ้ย
อันเพิ่นจะหามว่าจันเราขี้ตมพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้นี่
บ่ บ่ได้หามครับ
บ่ได้หามท้ายให้ข่อยอย่างเดียว
ลุยเอาอย่างเดียว
ตุ้ยอย่างเดียว
ตุ้ยเอาเลยพี่น้องเอ้ย
ทิ่มเลยเสือตัวนั้นกับพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเนาะ
อันขี้โคนกับขี้โคนนั่นว่า บ้านนะอันห้วยใกล้บ้านนะพี่น้องเอ้ย
แบบลำเละลำลำนิดนึง
เด็บลำกินควายนี่กุบกุบพี่น้องบ่ไหว
เออ เออป้าป้าพี่น้องเอ้ยมากินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อ อ่ายันบ่ทันบ่บุญพี่น้องเอ้ย
บุญ
อ่า
โลดขึ้นควงเบิดพอดี
โดยยับเข้านะกว่าบ่บุญเจ้าก็ยับไปอีก
มีทางนั่ง
มาคาบอลี่นะ
อืม
โคตรร้อกว่าน้ำว่าไก่เจ้าก็ว่า
อื ม มามาพี่น้องเอ้ยรับประทานอาหารน้ำกัน
กินกินอิ่มเลยได้ทางนี้เด้อ
มีข้าวปุ้นขนมจีนเนาะแล้วก็ ขั่วซีนหรือว่าขั่วเนื้ออะไรพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นางเอกนุ่งเฮิมก็ใส่อย่างเดียวเลยเนาะบ่ได้สนกับไผเลยนะเราเห็ดโอ้
อืม
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ลูกหากันนอนเรากะ
ลูกหากันนอน
เมื่อกี้อุ้มลูก
อืมโดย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 เอาเอาจัดเต็มจัดเต็ม อ่า กินให้อ่าสบายดีป่ะจอน
ขอลูกอ่อนทางไหน
อ่าพอทุกงอนนี่จะพอทุกงอนที่พวกแถวนี้ พี่น้องเอ้ย อ่า บ่เตียงกันจังหน่อยกัน กำลังปั๊มอยู่สิเอามาอีกละ
เอ้า
เอาผู้ชายด้วยว่าเตียง
เจ้ามาได้ปะจัก
จังว่า
ญาติอยู่เด้อเขาจะว่านี่ค่อย ค่อยว่าญาติญาติมาแล้วค่อยว่า
เนี่ย
ค่อยพอ
วิญญาณบ่
พอเราออกแล้วครับพอเราออกแล้ว
วิญญาณมาแล้วบ่บ่บ่ ยังบ่แน่ใจ
ยังว่ายังว่า
อ่าอ่า อ่ามาเริ่มมาเริ่มพี่น้องเอ้ยกินข้าวกันบัดนี้
มาได้กินมาม่ำดอกบัวกระลำทั้งท้อง
อ่าโอเคพ่อแม่พี่น้องหลังจากอ่ารับประทานอาหารอิ่มเป็นที่เรียบร้อยบัดนี้เนาะ อ่าก็สิมา ต่อพี่น้องเอ้ยอ่าถามข้าวถามข้าวทั้งไอ้แก้วก่อนเป็นอะไรบ่ได้เจอกัน ผู้น้องไอ้แก้วเนาะโดยไอ้แก้วสบายดีเนาะในรอบอันน่ะ โบเดือนปลายแล้วหน่อยเป็นอะไรเฮือนอันสามงสามเมวเฮาขออนุญาตเด้อ
โดย
ไปฮอดชัยเลยนึงท่านได้เข้าอยู่ได้เฮาก็ได้
ยังหากมุมุงแล้วมุงแล้วกับก่อก่อเอวกบแต่ว่ายังตอนนี้ยังขาดเหล็ก
อื ม ยังขาดเล็กอยู่ตอนนี้ฮะ
โดยขาดเหล็ก
อ๋อบ่เตียงก็เพราะว่าเดี๋ยว ต้องคุยกับผู้ใหญ่เพิ่นก่อนเพราะว่า
โดย
ทั้งช่วงบ่เตียงติดปัญหานะผู้ใหญ่เพิ่นก็อ่าคุยกับบ่เตียงนะให้บ่เตียงก็เลยให้บ่จันเป็นเป็นเป็นสะพานบุญต่อเนาะ
โดย
บ่ฮู้ว่ามีหยังค้างคาแน่ อ่าพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกับบ่จันตอนนี้อ้ายเฮ็ดอยู่พุ่นบ่
บ้านสาวันตา
ธรรมตาแล้วแล้วบ่ยังหยังแน่ตอนนี้
ใคร ยังแต่เรือเรือแต่เทกันเปื้อนสองข้างเพราะว่าเราหินหมดรอถ่าหิน
อ๋อ
รอถ่าหินเข้ามา
อ่าๆๆโดยโดยก็อยู่ดีมีแรงอยู่บ่ทางครอบครัวเป็นจั่งใด
แล้วก็ โดยช่วงช่วงหนึ่งก็บ่อยู่ดีไปได้
เอ้า
เป็นไข้
เป็นไข้
ช่วงอันเบา
อื
ทุกอัน
มอุบัติเหตุนะ
ตกทุกข์นั่นแหละ เกิดอุบัติเหตุ
อ๋อโดยโดย
เป็นไข้ก็ประมาณสิบกว่าวัน
โอ้อ้ายรวมทั้งอ้ายนำบ่นี่
โดย
อ๋อแล้วเนาะ
หมดทุกคนเลย <laughs> บ่มีไผรอดจักคน
อื มโดยโดยโดย สร้างว่าพี่น้องเอ้ย อ่ากับอันน้องอันน้องน้องยืนเฮ็ดละครัวแล้วแล้วหรอบ่
โดยแล้วแล้วใส่น้ำเรียบ้ร้อยแล้ว
โอ แล้วเรียบร้อยแล้วเนาะ
โดย
เจ้าเจ้าเจ้าพี่น้องเอ้ย อ่าพอดีซั่นก็เฮาสิจ่ายค่าสร้างเจ้าเลยเด้อแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยค่าสร้างล้านหนึ่งกับซื้อปูนเงินเจ้าบ่หรือว่าเงินไผ
โดยบ่เป็นหยัง โดย โดย
อ่าซื้อปูนบ่พอจักสอบก็
สองสอบ
อ๋อเท่าไหร่ฮะ
สอบกระสอบหนึ่งห้าห้าสิบห้าสิบสองพัน
ห้าสิบสองก็แสนแสนสี่พันกีบเนาะ
โดย
สองโซะอืมโอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเตียงก็สิเอาเงินอันน่ะมอบให้อ้ายเพิ่นก่อนเนาะ อ่าอึ๊บอ้ายอะล้านหนึ่ง
โดย
อ่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแล้วก็ กันเด้อ
เก้าสิบ
โดยอันนี้กับ อ่าปูนตัวนี้เนาะ
โดย
อ้ายอะอ่า โดย อ่าเพิ่นออกซื้อปูนก่อนเพราะว่าเตียงก็ติดขัดช่วงนั้นก็
โดยโดย
ดำเนินการยังยังบ่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มีแต่ว่ายังเหลืออันน่ะโตทาง อ่าเฮือนได้แมวบัดนี้เนาะทางทางอ้ายเพิ่นก็เบิกไปก่อนแล้วหมื่นหนึ่งเอ่อ
โดย โดย
อ่าพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยจบงานแล้วจังจังไล่กัน อ่าแล้วจังว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
อ่า เฮือนเอ้ยวันตาก็คือว่าสิขึ้นแล้วบ่
จะใกล้หมู่จะขึ้นแล้ว
อื
จักเพิ่นสิเป็นวันที่เท่าใด
ม อ่าๆๆๆ
เพราะว่า เรือเรือแต่เทกันเปื้อนเห็นว่าไปเทก็คาบเดียวก็แล้วเพราะว่ายังสองข้างซื่อๆนะ
อ๋อ
ข้างทางอันขึ้นครัวกับทางหลัง
อาๆๆๆ อืมโดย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  อ่าโอเคซั้นมื้อพู้นละมื้อใดก็มื้ออื่นนี่แหละเนาะ ขึ้นเนาะ
บ่แม่น
บ่แม่นบ่
จะเป็นมื้อเป็นว่าเป็นเป็นวันศีลดับ
โอ้มื้อฮื้อพู้นแหละเนาะ
เป็นสิเป็นมื้อน่าจะเป็นมื้อ้
โอ เพราะว่าได้ยินคือว่ามันแว่วๆว่าวันที่สิบเก้าหั้นนะแต่สิบเก้าก็แม่นมื้อ
บ่แม่นต้องเลื่อนเลื่อนแหละ
บ่แม่น ต้องเลื่อนแหละเนาะ
เพราะว่ามื้อดับดับมื้ออื่น
มื้อดับนี่ขึ้นเรือนบ่แม่นแนวเด้เนาะบ่แม่นบ่แม่น
บ่บ่คักแล้ว เพราะว่าประฮีตของประเพณีลาวเราก็วันศีลดับแม่นแม่นหยุดว่าง่ายๆบ่ให้พวกมัดคอมัดแขนขึ้นเรือนขึ้นบ่ได้
แม่น แม่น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  อา แม่น โดยโดย
เป็นมื้อใหม่คำเอาใหม่คำหนึ่งเดือนหกพู้นแหละ
โดยโดยโดย ตกวันพฤหัสหน่อยเนาะ
โดย
อ่าโอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปซะขอบใจหลายๆอ้ายสิกลับแล้วบ่
โดยโดยโดย ก็ ประมาณนั้นแหละ
อ๋อจักหน่อยก็เพราะว่าย้านว่ามันไกลเนาะเราก็สิกลับคือกันหั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเดินทางไกลพู้
โดยโดย โดย โดยโดย
อ๋อเพิ่นก็ มากันเบิดเลยมื้อนี้มาลิ้นบุญโอ
พาน้อง้ดาวมาน้องดาวกัน
อาๆๆ
น้องดาวก็ ลูกฮักลูกไข่คือกันช่วง
บ่
ช่วงหนึ่งบ่ได้ไปเฮ็ดงานนำจุ
กลับมาบัดนี้โลด
อ้ายอ้ายอ้ายก็อ่า
มีแต่พลังอังสีบเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยอา
ยอมยอมสงกรานต์ว่าบ่วิดสงกรานต์ก็ได้ยอมคืนหมด
อา
อีก
อาๆๆจัดไปจัดไปวัยรุ่น
โดยโดย
บ่เตียงแต่ก่อนก็แบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยโอ้ยแฮ่งหนักกว่านี้อีกแต่เบาแต่ก่อน
ตัวตัวสองสองสี
อา เคยเห็นอยู่บ่เคยเห็นบ่
แนม แนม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 หาซอกหาสบาย หมู่หมู่ซอก
อืม <laughs> ซิ่งซิ่ง
คนละเพื่อง คอยคอยแต่ไกลมันเห็นเลย
โดยโดยโดย
ผมสองสี
อ่ะโอเคจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปเดินทางปลอดภัยได้เด้อจั่งใดก็
โดยโดย โดยโดยสบายดี
โดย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 อ่าขออนุญาตนะพี่น้องเนาะ อ่าไปมอบเงินให้ทางเพิ่นก่อนบัดนี้ อู้เนาะ อืมมาทั้งพี่บัดนี้มา มาต่อทั้งพี่พี่น้องเอ้ยบัดนี้ โอ้
โดยสบายดี
โดยโดย
คลิปเก่าไปจักบ่
คลิปเก่าเลย
โอ้ยสามเทื่อนี่บ่เตียงเลย
สามเสื้อเจ้าน่ะ
เออ
พอดีได้เจ้า มีรางวัลพิเศษให้อยู่
บ่ายสามเทื่อนี่บ่
เราจะบ่ายสามเทื่อได้
ค่อยไหวก็ค่อยไหวแล้วจ้ะ
โอ้ย
ว่าเรื่องไหวมีรางวัลอย่างไหวกันเนาะ
ฮะ โอ้ย
หมักม่วงพี่น้องม่วงเฮิม
โอ้เฮิมเลยลุงเฮิมกินม่วงเฮิม
ชมแล้ว
ข่อยเว้าอยู่ข่อยแซวเราอยู่เมื่อกี้นี่ว่ากินม่วงเพิ่มเป็นได้แล้วว่าแซ่บจังซี่แหละข่อยก็เลยว่า
อืม อื
อ่าคันเพิ่มเพิ่มแล้วมันกินแล้วมันแซ่บ
ม
ไอ้อยู่หรอกยันแต่คิวกุ๊บกุ๊บนะค่อย
อืม เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาสั้นๆมาตั้งผู้หญิงก่อนเด้อ มาตั้งผู้หญิงก่อนเด็กเชียงน้อยอ่าสบายดีช่องเทื่ออะไรนี่กะ
เอ้า
ที่ให้พิเศษบ่ว่าลุง
เศษบัญชา
บ่ได้
มัน
เนาะ
คือท่านได้สบายดีแล้ววะ
ต้องพิเศษได้สองเทื่อสามเทื่อต้องพิเศษได้
เอ อ
คือว่าท่านได้สบายดีนะ
อ่า
บ่ บ่ได้ตั้งใหม่บ่จ้ะ
ฮะ ฮะบ่แล้วคลิปเก่าหั่นแหล้วคลิปแต่กินข้าวพุ่นแหล้วเนาะ
คือมาจ่อจี้ใกล้แท้จะทอง
อืม อืม
เอาจะทิพย์เลยดีได้สิทธิ์เลยนะ
ผมก็แล้วแต่แล้วระวังเอาไผเอามันเด้อเฮ้ยเนาะเออ
มันเป็นเวียกเขาได้เนาะอาจารย์เนาะ
โมเมนต์งานของเฮาเลย
มันเป็นงานของเขาเนาะ
<laughs> ระวังเอาไผเอามันแล้วเฮ้ย
กันนั่นแหละจะมามันยิ้มมันยังกันนะลูกลูกลูกนั่งไม่ยังก็บอกกันดิ
อืม เอ้ย บ่ว่าติเนาะ
คันเว้าคันเว่าได้อยากยาวเนี่ยได้เพิ่นน่ะ
อ่า แม่นๆอ่ะๆนี่ไม้นี่ เออไปแล้วบ่โอ้ยระวังเด้อล่าเด้อแว่นเจ้าน่ะมืดแท้น่ะ เห็นทางอยู่บ่ผู้
เมื่ออะไรเนาะ ทางหมอแก้ว
โอ้พี่น้องเอ้ยทางนี้แก้วเพิ่น
โอ้ย
เอาเอาเดี๋ยวบืนเจอกัน
บ่เราว่าลูกลูกแบบ
ฮะ
ฮะ บ่นะไอ
บ่บ่
<laughs> โอ
พูด้
ตีท้ายโอ้
โอ้ใจเย็นใจเย็นน้องใจเย็นโอ้ยเนาะถ้าพ่อแน่ถ้าพ่อแน่
ย <laughs> บ่ได้คือรถดิ
ถ้าพ่อก่อน โอ้ยรถบ่มีเบรกครับเอาแล้วเป็นตาย่านแท้
ไก่ข้างนอกเรากับเพื่อมาเพื่อไป
บ่ว่ารถเบรกบ่มีบ่น่ะ
รถเบรกมีบ่ล่ะ อ๋อมีอยู่ห่างบ่อยากเบรก
ถามเราแล้วบ่บ่เตียง
อืม
ลูกสาวเรานั่นไปเบิ่งแน่
ฮะ
นอนย่างขี่มาอยู่
เอา
ลูกสาวเราน่ะ รถล้ม รถลบ
เราถามเราว่ากินนี่ก็ว่าอยู่ดีมีแฮงอยู่บ่สบายว่าซั่น
สงกรานต์
เราก็บ่ได้เว้าเนาะ
ไปไปเบิ่งมาเพราะว่า
อื
สงกรานต์นี่บ่
ม
มุนบ่ได้หน้าแล้วนะ
อืม
คนบักงามหนึงไปบ่เลย
ไปเลยไปไปก่อนเลยหน้าไปก่อนเลย
หน้านี่มุนเบิด
เอาเดี๋ยวจังคุยกันเดี๋ยว คุยกับผู้หญิงกัน
โดย <laughs>
อืม โดย
คุยกับแม่ยิงเอ้า
คือนี่
<laughs>
<laughs> ลุงเอิมยายา
ยังลุง เอ้าก็ยังว่าอยู่บ่ายหลายเทื่อข้อยก็มีรางวัลพิเศษให้
ถามเทื่อเมื่อกี้ก็มีจังข่อยก็บอก
บ่
อ่ะมีไอ้มี อืม
อะไรพ่อก้มกราบไปเลย
โดยอ่ะอ่ะอ่ะจะใบเพิ่นแบ่งกันแบ่งกันคนละห้าใบครับ
เลย จะต้องเขาไปแบ่งให้เขายัดกระเป๋าเลยนี่
กับกับสาวทอง แบ่งบ่แบ่งก็แล้วแต่เจ้าและเพื่อนเจ้า
ไปบุญต่อเลยเฮาหนึ่งสองสามสี่ห้าอ้าวเสียเจ้า
อืมคนละสามดอนแม่
ไปยัดเจ้าไห้นะ โดย
อ่า ฝากอวยพรให้ผู้ใหญ่เพิ่นแหน่เนาะอ่าแม่
อ๋อโดยเนาะ
อวยพรด้วยเจ้า
เพิ่นอยู่ อ่าทางแคลิฟอร์เนียโดย
อ่าอวยพรนำกันแหล้วเนาะ โดยก็ขอบคุญขอบคุณทางแม่ใจดีหลายๆเด้อเนาะสำหรับเงินผู้ละห้าแสนกีบเนาะขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงตลอดไป
อ่า
สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยตลอดไปเด้อเนาะทางแม่เพิ่นใจดีที่ฝากเงินมาให้ลูกใช้เนาะโดย
โดยสาธุ
อ่าต่อไปทางสาวทองบัดนี้ข่อยก็อวยพรบ่เป็น
อ่า
แต่อยู่ดีมีแรงได้ข่อยก็
ก็มีแต่ขอให้เพิ่นสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะที่ให้เงินเอามาก็ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อเนาะก็ขอให้เพิ่นสุขภาพร่างกายแข็งแรงที่สุดสาธุเนาะ
โดยพอดีทั้งแม่เพิ่น
แม่น
ฝากเงินมาให้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าพอได้อ่าซื้อข้าวแป้งน้ำแดงพี่น้องเอ้ยทาหน้าแต่งศพหั้นแหละเนาะ
โดย
โอ้พอดีได้แป้งข่อยก่อนพอดีเนาะ
เอาบ่เตียงเว้าตรงๆเลยเด้เนาะอือพี่น้องเอ้ย
พอดีซื้อซื้อแป้งมื้อเช้านี่เนาะพอดี
อ่
แม่น
เลย
า
แป้งพอดีชื่อแป้งมื้อเช้านั้นแหละผู้ตรับกับสาวทองเพิ่นอ่ะต่อไปทางน้องเฮิมนี่เนาะ
โดยโดยโดย อ่ามาเดี๋ยวจะไป ไปให้ลุงเฮิมพอได้ได้ซื้ออันน่ะ
นมให้ลูกว่าเพิ่น
บ่พอได้ได้ซื้อมะเขือมาเฮ็ดแกงเขียวหวานให้กิน <laughs> เลยอ่ามาพี่น้องเอ้ยมาต่อทั้งลุงเฮิมบัดนี้อื
โดย
ม
อ๋อน้ำมะเขือขึ้น
สาธุ
เสื้อเจ้าน่ะเก็บ เก็บทรงบ่
อ่าแม่เก็บชงอ่ามาพี่น้องมาต่อทั้ง
โอ้ เจ้า
ลุงเฮิมบัดนี้
โดย
ลุงเฮิมนี่โอ้คือสิได้พิเศษอยู่บ่ายสามเทื่อเนาะอืม <laughs> โอ้ยสี่เลย
เจ้า <laughs>
เฮงเว้าเฮงยึง
เจ้า
โอ้ยเนาะ
โดย
อ่า
พอได้อ่าลูกลูกก็เริ่มกินนม
ห่าน
อันนี้เพราะว่าเพิ่นจะกินนมแม่เพิ่นอย่างเดียวแหละเพิ่นเพิ่นบ่อ้วน
แน
แต่เพิ่นเพิ่นบ่บ่บ่แบบตุ้ยนุ้ยปานใดนะ
่
สารอาหารจากแม่บ่หลาย
อ่า
แม่แม่เพิ่นกินข้าวแบบเพิ่นกินข้าวน้อย
บ่หลายเด้
มันต้องคนกินข้าวเก่งเลย
อืม
แม่แล้วก็เพิ่นกินแบบอาหารเฮาซื้อมื้อให้กินอยู่บ่แม่นว่าลุงเลี้ยงบ่ดีเด้เฮาก็ซื้อมื้อนำลุงอยู่แต่
บ่มันเป็นน้ำข้นลุงเว้ย
แต่เพิ่นก็กินแบบเพิ่นกินน้อยนะว่าบ่เตียง
เพราะว่าถ้าถ้าถ้าคนเพิ่นสิบ่อ้วนนี่เพิ่นกินบ่หลายนะ
เพิ่นกินน้อยๆได้แบบกินกินน้อยได้บ่จันแบบคือบ่จันกินนี่กับกินบ่หลายแล้วก็บ่แปลกที่เราโตโตเราบ่อ้วนสินะ
อ่ากินนั่นแหละก็บ่ อืม อืม
คือลุงนี่บ่ลี่สินะแบบ
บ่เตียงพร้อม
คันเว้าเรื่องนั้นนี่เงางอยได้อฮะเงางอยได้เพิ่นน่ะเป็นจังไดเนาะ
อือฮึ
เอ้า
อือ
อ้วน
ไม่พูดนะหมู่เนาะ
<laughs> เออเกิด
โดยอืมเฮ็ดจั่งใดผู้ใหญ่เพิ่นก็ฝากมาให้นั่น
ภายได้ก็มาแบ่งกันแหละ
อืม สาวสาวทองแล้วก็สาวใบเฟิร์นบ่าวจันทร์แล้วก็ลุงเฮิม
โดย
โดยลุงเฮิมนี่
ลุงเพิ่มชื่ออยู่นี่
เพิ่นฝากมาให้ห้าสิบดอล
โดย
โดยอ่าก็มันเจ็ดแสนปลายแล้วก็ให้แปดแสนเลยอะลุง
โดยจะขอบใจหลายๆ
อ่าโดยอ่าแล้วก็บ่าวจันทร์นี่สามสิบสามสิบอ่าโดยสามสิบแล้วก็ประมาณ
แต่ละหลายเด้อ
สามสิบนี่
ประมาณสี่เอ่อ
ดีห้าเซนเนาะ
อืมพอดีเนาะห้าแสน
โดยโดย
โดย
เรียบร้อยแล้วเด้อนี่ครับแล้วพี่น้องห้าแสนกีบเนาะ
โดยเพิ่นก็
โดย
บ่ประสงค์ออกชื่อออกนามให้บอกแต่ว่าผู้ใหญ่ใจดีหั้นน่ะอ่าหาทาน อยู่ทางรัฐแคลิฟอร์เนีย
โดย
อยู่สหรัฐอเมริกา
แคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกาเนาะ
เงินนี่อันเพิ่นฝากมาให้เฮ็ดหยังเนาะ
โดย อืมก็อันน่ะเป็น คือลุงว่าแหละ อ่าซื้อนมซื้อ
โดย
อ๋อ
ครอบครัว
โดย
โดย
เป็นส่วนตัวว่าซั่นซะ
เป็นของขวัญซะ
โดย
ให้ให้ให้ของขวัญปีใหม่ปีใหม่
เนาะ โอ
โด้ย
น้ำใจของขวัญปีใหม่
อ่าแต่ว่ามันก็เลยแล้วแหละคำว่าสิซื้อเลี้ยงหมู่เลี้ยงคู่ก็อาอยากเลี้ยงน้ำหลังย้อนหลังก็ทันอยู่
เจ้า
โดยพี่น้องเอ้ยโดย
เนาะ
โดย
อ่าโดยโดย
ได้ได้เนาะพี่น้องเนาะโอ้ได้เรียบร้อยเด้อเนาะ
อ่าลุง
โดยเช่น
เอาฝาก
อาภาค
กันพี่น้องเอ้ย
ลุงเฮิมก่อนเนาะ
อวยพรให้เพิ่นแหน่
เจ้าจังไดก็ กราบขอบบุญขอบคุณทางอ่าผู้ใหญ่ใจดีทางอยู่ทางอเมริกาเนาะพี่น้องเนาะอ่าทั้งห้าท่านเนาะว่าเตียงเนาะอ่าที่เพิ่นได้มอบอ่าโดยที่เพิ่นได้มอบเงินมอบ
โดย
อ่าสิ่งของหรือว่าเป็นเงินนี่แหละพี่น้อง
แม่น
ก็ให้ ลุงเฮิมจำนวน ห้าสิบ
แปดแสนกีบ
แปดแสนกีบพี่น้องโดยเจ้าก็
ถ้าเป็นเงินนี่อ่าก็แปดแสนเนาะ
ขอขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่หลายๆท่านอ่าที่เพิ่น ให้ความเมตตาและก็ให้ เงินจำนวนนี้มาลุงก็สิไปใช้ให้มันเป็นประโยชน์ในครอบในครัว
โดย
อ่าซื้อ เครื่องบำรุงให้ลูกให้เต้ากินพี่น้องเอ้ยก็
โดย โดย
ขอให้ผู้ใหญ่เพิ่นสุขภาพพนามัยอายุมั่นขวัญยืนเป็นโฮมโพโฮมไซให้ทางลูกทั้งหลานเด้อเพิ่นให้มาส่ำใดก็กลับหาเพิ่นร้อยเท่าพันเท่าอ่า
โดย
สิ่งสำคัญก็ขอให้สุขภาพในครอบในครัวในเฮือนในซานจงพบแต่สิ่งดีๆเนาะบ่เตียงเนาะปีใหม่ก็
โดย สา
สาธุ ยาวเนี่ยมันหาวงลงมาได้
อืม
มันต้อง
โดย
เกี่ยว
บ่จัน
พี่น้องเอ้ยเนาะ
อยู่บ่
มันมันต้องบ่จันพี่น้องลุงเกี่ยวไปเกี่ยวมาแล้ว
โอ้
โอ้เจ้าบ่ได้ลงไว้บ่ได้ได้หลายกว่าหมู่ซ้ำ
โดยเนาะ
คนละสามสิบ สามสิบเจ้าบ่ได้ห้าสิบ
เจ้า
โดยเอาเพิ่นกะเป็นลุงพี่น้องเอ้ยเฮิมแล้วเนาะ
ถือว่าเป็นลุงนะ เป็นลุงเป็นลุง
<laughs> พอหยอกได้ลุงเลยนี่ไปหัวง่วงค่อยม่วงบ่ได้ได้เนาะ
<laughs>
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับตัวว่าจันเองก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเนาะที่ส่งน้ำจิตน้ำใจมาให้ของขวัญปีใหม่เนาะอ่าก็เพิ่งผ่านไปอ่าเมื่อวานนี้แหละเนาะอ่าถือว่ายังบ่ผ่านเจ็ดมื้ออันตรายซำได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย แม่น
อ่ายังอยู่ในอ่ามื้อที่ว่า อ่าวินเวียนศีรษะอยู่ได้ตอนนี้พี่น้องเอ้ย
อื
ยังยัง
ม
เมาค้างว่าง่ายเนาะ
ยังหาหมองแก้อยู่
บ่แม่นเมาค้างหรอกนอนบ่เต็มอิ่ม
ยังหาหมองแก้ดิ
เนาะบ่ติพี่โดยกลับไปมาทางใดก็ระมัดระวังเนาะพี่น้องเนาะอ่าเฮาบ่ตามเพิ่นเพิ่นก็ตามเฮาพี่น้องเอ้ยโดยเอาก็สำหรับตัวบ่จันเนาะก็ขออวยชัยอวยพรให้ทางผู้ใหญ่ใจดีเด้อเนาะที่ส่งเงินมาให้ก็จงมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะเจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานสุขกายสุขใจพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าปีใหม่ผ่านไปปีเก่าผ่านไปปีใหม่เข้ามาก็ขอให้พบพ้อแต่สิ่งดีๆเนาะอ่าเจริญรุ่งเรืองรุ่งเรืองตลอดปีและตลอดไปเด้อเนาะ
โดย โดย สาธุโดยโดยโดย
สา ธุพี่น้องเอ้ย ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อ
อ่า
เจ้า
ไปซะเว้าแล้วก็ไป เนาะ
<laughs> โดย
ไปซื้อแนวกินแนวอยากแล้วค่ำแล้ว
แม่นละพี่น้องเอ้ยหาซื้อ
เนาะ อ่า
แนวกินเมื่อไว้ตู้ไว้แค่ก่อนบ่ได้
โดย
ห้านค้าห้านขายเพิ่นปิดหลายมื้อเลย
พุ่นบ่
ว่าสิลงพุ่นแล้วพี่น้องแม่น
โค้งเนาะโค้งสวรรค์พุ่นเนาะ
โค้งเนาะ
เที่ยวเบิ่งก่อน
อ่าพอดีได้พานางเอกมามื้อนี้เลาะพาเลาะก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
ทาง ทางอันนี้
แม่น
อ่า
ทางเมียวอลี่กับอ่าทาง
อยากทุเรียน
อยากเรียน
น้องนี่อยากกินทุเรียน
พอดีแล้วมื้อนี้ก็
อ๋อ
โดย
ไผไผอยากก็ให้เพิ่นซื้อเอาเด้บัดนี้ให้เด้อเด้
โดยโดย โดยพอดีสิไปมอบให้มิ
โอ้พอดี
อืม
อ่า
พอดีได้แพ็คหนึงอันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
อ่ะไปพี่น้องเอ้ยกลับแล้วบัดนี้
โดย
คันว่าสิไปดีก็
อ่ะ
ขอบใจหลายๆเด้อบ่เตียงเด้อ
ลุงก็เอาเงินให้เมียก่อนไหน
โดยฮะ
เอาเตียงเอ้ย เอาเงินให้เมียก่อนเมีย
โอ้ยมีเก็บบ่น่ะ
เป็นผู้ ให้เมียเป็นผู้บริหารพี่น้องเอ้ย
โอ้เจ้าคือดีแท้
มีงานบุญได้สิ
อ๋
โดย
เสียชีวิตติลง
โดยแม่นบางเทื่อมันเฮาถือเงินนั่น
อโธ่ เดี๋ยวไปปาลูกโป่งเบิดบ่
ลูกโป่งก็มีเล็กๆน้อยๆพี่น้องพอหอมปากหอมคอ
อื ม
สองสามบาทแต่สองสามบาทก็
โดยเงินอันนี้ไปให้เมียเลย
เพิ่นอยากทุเรียนพี่น้องเอ้ยก็
อยากทุเรียน
โดยก็จังได๋ก็ขอขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่เพิ่น
ปาโธ่พอดีเลยแล้วมื้อนี้จ้ะ
โดยแม่น
ได้ออกมาแล้วก็พาเพิ่นไปซื้อกินพอ หอมปากหอมคอสักบาทเนาะ
โดยเพิ่นว่าเพิ่นจมอยากหลายมื้อแล้วลุงก็บ่ได้มีเวลาแล่นลงไป
อื มจัดจัดจัดใช่
เนาะบ่เตียงเนาะ
ไปมื้อนี้ได้ออกมีโอกาสมาแล้วก็พาเพิ่นไปซื้อ
โดย
อ่ากินแล้วก็พากัน อ่า
โดย
กินอิ่มนอนหลับ
เจ้า
ไป โอ้ไปเบิ่งพี่น้อง้เอ้ย
โอ คุณลูกสาวล่ะ อ่ะสบายดีพี่น้องหรือยังลูกหล่ะ
อืม อืมสบายแล้วสบาย
สบายแล้วเนาะ เอ้าเงินทางอันว่าผู้ใหญ่ใจดีทางอ่าสหรัฐอเมริกาเพิ่นมามอบให้
อ๋อ อืม โอ
ลุงก็สิ้มอบต่อทางผ่านทาง
คือดีแท้ลุงเฮิมเนาะ ให้เมียเลย
ให้เมียเลยพี่น้องเอ้ย
อ๋อบ่เอาไว้จักแสนจักไดบ่
พอลุงมันคือ อ่าอ่าลุงป้าเพิ่นขอลุงอยู่แล้วแต่ลุงบ่มีให้
อื
มันมันมีก็มีบ่หลายว่าง่ายกับมันท่านได้ให้เพิ่นแหละเมื่อวานนี่ก็ให้แสนกีบ
ม อ่าอ่าถือ ถือถือถือโอกาสนี่ให้เลย
โดยก็
เพิ่นจะกินทุเรียนพอดี
แม่น
ไปซื้อเลยมื้อนี้
เอาเลยจัดเลยอ่ะ
จัดเลย อ๋อ
โอ้เพราะว่า
โธ่ ฮ้อนในไปข้างหนึงได้ลุงแปดแสน <laughs> แต่จะกินบ่นะ โอ้
เออ
คัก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 
โดย
ไปซื้อนมน้องนี่นี่ครับอ๋อ่
โดยอาเอ่อ
โหดาโหดาลูกไปแกรู้จักเงินดิ
ถามเพิ่นเมื่อวานนี่เอสยี่สิบหก กล่องหนึงนี่เท่าไหร่ก็
สองแสนปลายบ่
สองแสนปลาย
แม่นได้ลุงเอ้ย
ตกใจลุงน่ะ
สองแสนปลายเลย
ตกใจได้พี่น้องเอ้ยอ๋อ
<laughs> ได้แต่สามกล่องนะฮะน่ะ
โดย
นมมันน่ะเอ
นักหน่วงอยู่เพราะว่าเพิ่นทางกันว่า
อ อ่าผู้ พี่น้องเอ้ยลูกอาจารย์สบายดีดูล่ะมาพักกันมาจะใช้น่ะ น้องเพล โอ
เพิ่นอยาก้อาย
อ่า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 
เป็นสาวได้อ่าลูกอาจารย์
ยูทูบเบอร์น้อยแล้วฮะน่ะ
ยูทูบเบอร์น้อย
อ่า
เออโดยโดย
พี่น้องเพิ่นมีช่องของเพิ่นอยู่
ก็
<laughs> ไปซะเนาะบัดนี้เนาะลุงไอ้เบ้าลายแล้วแฮงยาวแล้วพาเมียไปซื้อมักทุเรียนแล้วบัด
โดย มันสิค่ำไปน้ำกันหมดแล้วว่ะ
มันสิค่ำแต่น้ำกันเบิดนี่แหละโอ้โหกันต้องพูดแหละ
อ่าอ่ารถบ่เตียงรถบ่ลี่พี่น้อง
ลงไปกองกระหยอบอยู่หิมโขงพูดแหละเนาะ
โดย ไปทางไปเลาะไปอันนี้ก่อน
โดยโดยไปไปพี่น้องเอ้ยบัดนี้
เจ้า โอ้ย
อืม อ่าพี่น้องเอ้ย อ่าโตชาวไปเพิ่นแจกทิปบ่
โดยแจก
อ่า
ให้น้องแพรวเพิ่นเงินที่เจ้าให้กินอีกก็บ่ได้บ่ได้เจ้าชื่อตัวเรียน
เบิดเบิดเท่าไหร่น่ะ
สามแสน
เบิดสามแสน
แม่
อ๋อเดือนสองแสนเลยหมักทุเรียน
เดือนสองแสนเดือนสองแสน
ไปชื่อหมักทุเรียนเด้
ให้น้องบัวจรกับน้องแพรวเพิ่น
เออ โดยโดยโดย
ไปซื้อขนมมื้อแลงเนาะ
แบ่งให้ทางน้อง อ่าลูกจาน บ่ได้ซื้อนม อ่ะโอเคสันพ่อแม่พี่น้องไงเฮาก็สิขอตัวเดินทางกลับปะได้บัดนี้เด้ออาจารย์เด้อ
โดยโดยอยู่ดีไม่แห้งเด้อ
ขอบใจหลายๆบ่ต้องยิกจนบ่ลงเลยน่ะ
ขอบใจคือกันขอบใจเบิดสุขุสุคนเนาะทีมงานที่มา
มันแน่นได้ อิ่มน้ำ ขนมจีนก็แซ่บขนาด อ่า
พู้นแล้วยกเครดิตให้เพิ่นบ่แล้วเพิ่นเฮ็ดแต่เช้าพู้น
บ่โดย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 
แซ่บอยู่บ่ขนมจีน
นางเอกแซ่บแซ่บ มันคล้ายๆว่า
อืม
มันมันคืออยู่ไทยหั่นน่ะ
อ้าวมันใส่กระชายเนาะ
แม่แม่นบ่
มันกระชายหั้นเด้
อ่าแม่นแม่นอยู่ลาวเฮานี่มันเคยกินแซ่บอยู่แต่ว่าคนในบ้านบ่เตียงเฮ็ดแซ่บแต่ว่ามันมันบ่ได้กินแบบนี้กินแบบนี้เคยกินแต่อยู่ไทยหั่นนะ
อ๋อแต่ว่ามันมันเป็นน้ำยาป่าแล้วมันมีกลิ่นกระชายนำเนาะ
อืมอืมอืม
เพิ่นเพิ่นมักเด้อเพิ่นก็
สาวรักได้ติดใจเลย
คัก
ฮะ
เมื่อให้แม่น้องบิวเฮ็ดเลยนะ
คัก
อืม
อืม
อันนั้นก็มีอยู่ในบ้านนะอันกระชายนะคะแนนอยากเฮ็ดนะ
อื ม
สั่งเฮาได้เฮาสิเอามาให้
โดยโดย
คะแนนอยากกินน้ำยา
บ่ได้
โดย
ป่านะ
เชโน่ก็มีอยู่
อืมเซโนก็บ่อึดดอกเนาะเพิ่นเอามาขายเนาะ
ต้มก่อนบ่หรือว่าอะไร
จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋
สัตว์คือพ่อเลยตาเดียวเลยตา
สวัสดีจ้าสวัสดีป้าลุงไว้ลุงไว้
คักแน่ดีพ่อคักพ่อนี่
อืมอันเดียวบ่
อันเดียวเลย บล็อกเดียว
อะไรก็บล็อกเดียวกันเลยอ่ะ
บล็อกเดียว บล็อกเดียวบล็อกมีแต่บล็อกบ่เตียงกับบล็อกพี่น้องเอ้ย
เหมือนกัน
น้องวิลลี่
น้องวิลลี่อันเดียวกัน
บล็อกเดียวกัน
อันเดียวกันพี่น้องเนาะ
เออเดี๋ยวเอาเอาคนใหม่สิเอาบล็อกเมย์แล้วบัดนี้ปันกัน ปันกันเออ่
แบ งๆกันนะเนาะ
แบ่งกัน
<laughs>
เออ
คือแต่พ่อก็บ่ไหวบ
โดย่โดย
เนาะ
ไปลักษณะกลับป้าเด้อบัดนี้เด้อทางโอ้ขอบใจหลายๆ
โดยโดยโดยอาๆสบายดีเด้ อ
ละลาย
เฮ็ดแนวกินแซ่บๆให้เนาะอ่าอยู่ดีมีเฮงเฮงๆรวยๆปีใหม่ละบัดนี้ อ่า ไปกันเด้อล่ะคือหัวฟึ่งแท้นี่ฮะ บ่อ้าจะตื่นอีหยังมาลูก ฮะ
ตื่นมาไฟ
บ่บังไฟเองบ่มันจูดบังไฟดังโพดบ่
จนหยองเลย
โอ้หัวจนหยองพี่น้องเอ้ย
เบิดละติเพิ่นกินรวม
อ่าไปไปไปกันกลับไปเด้อ อืม
บ๊ายบายลูกบ๊ายบายบ๊ายบายตบมือ
ไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกลับไปเด้อบัดนี้เด้อไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอ้ยโอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็สิขอตัวเดินทางกลับก่อนบัดนี้พาทั้งสาวไปเพิ่นลงหาซื้อหมักทุลงทุเรียนกินก่อนเพิ่นอยากพอดีได้เงินผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นมอบให้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เลยลงเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ยที่จริงมันก็ไล่ไปไล่มาก็บ่คุ้มค่าน้ำมันดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยค่าน้ำมันลงสวรรค์ <laughs> พอกันกับหมักทุเรียนแหละเนาะแต่ก็สิพาเพิ่นไปเลาะเลยเพราะว่าได้ออกมาแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ อ่าก็ได้ถ่ายคลิปก็ได้คลิปเดียวมื้อนี้พี่น้องเอ้ยถ่ายคลิปเอาบัตรมาส่งหรือว่าซองมาส่งในวัดนั่นแหละเนาะ ก็บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นลุยงานใหม่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะต้องขอขอบคุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทางหาทานอยู่ทางรัฐแคลิฟอร์เนียเนาะสหรัฐอเมริกาหรือว่า USA และเพิ่นได้มอบเงินอ่าให้ทางสาวใบเพิ่นสาวทองอ่าลุงเฮิมแล้วก็บ่จันแล้วก็บ่เตียงพร้อมเนาะ อ่าต้องขอขอบคุญขอบคุณหลายๆขอให้ผู้ใหญ่ใจดีจงอยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเนาะเจ้าให้มาส่ำใดก็ขอให้ไหลกลับคืนหาเจ้าร้อยเท่าพันเท่าเนาะนอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนแบนมือมาก็ขอให้ได้แก้วมณีโชคและโทษให้อย่าให้มาพานมารให้อย่าให้มาเบียดเนาะขี้เกียจจังไรก็อย่าให้มาใกล้เจ้าเด้อบ่ว่าสิเฮ็ดธุรกิจการงานหยังก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานตลอดปีและตลอดไปเนาะสาธุเนาะ เอาสำหรับมื้อนี้บ่เตียงก็ขอตัวลาไปก่อนต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบและก็บ่ข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ยสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอกล่าวคำว่าสำบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนนะพี่น้องเด้อบ๊ายบายพี่น้อง